สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ <coughs> วันนี้ผมมารีวิวงานเปลี่ยนจอในนะครับ เป็น MacBook Air นะครับ โมเดล เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับ ตัวนี้ ก็อันนี้ลูกค้ามาในอาการจอลายนะครับ จอลายแล้วก็ภาพมันก็จะมืดนะครับ ก็อันนี้เป็นการเปลี่ยนจอนะครับจอเสียครับ เป็นการเปลี่ยนแบบจอในนะครับผมอันนี้จะเป็นจอในตัวเก่านะครับ เป็น แอล ซี ดี ที่เราถอดออกมานะครับ ตัวนี้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าจอก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ทางเพจ Smile IT Service ได้เลยนะครับ ก็เรามีบริการรับเปลี่ยนจอ MacBook นะครับ ทุกรุ่นเลย อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำการส่งงานคืนเครื่องให้ลูกค้านะครับ โอเค วันนี้ก็ช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ